โรงเรียนบ้านอมพายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 158 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน บริหารงานโดยนายพิพัฒน์ วนาสถิต ผู้อำนวยการโรงเรียน มีระบบและกลไกการบริหาร PDCA และใช้รูปแบบอมพายโมเดลในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบและกลไกในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 5 องค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ มีการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาที่ระบุองค์ประกอบตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่กำกับดูแล และสอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา โดยการใช้การบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพ การจัดการการศึกษาในเวลา 3 ปี โดยให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นของโรงเรียน โรงเรียนบ้านอมพายมีการประเมินคุณภาพภายในอย่างสม่ำเสมอทุกปี และนำเอาผลการประเมินคุณภาพภายใน และผลการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นฐานข้อมูลและกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีทีมผู้บริหารที่มีศักยภาพ และมีวิสัยทัศน์ทางด้านการศึกษาที่กว้างไกล ใช้ภาวะผู้นำในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพ ตามเป้าหมายที่กำหนด นอกจากนั้นยังมีการบริหารจัดการโดยเน้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ร่วมกันจัดทำแผนโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนโดยรอบ เป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง มีการประชุมกำกับติดตาม ตรวจสอบและนิเทศงานต่างๆอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ สร้างความตระหนักและสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่งผลให้มีการพัฒนางานอย่างเป็นระบบ จนทุกภาคส่วนยอมรับและให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอด องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน มีการประเมินคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม พัฒนาความสำเร็จในแต่ละมาตรฐานอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน และตรงตามสภาพจริง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆจากภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ มีการพัฒนาด้านผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหาร และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบ RT ระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน มีผลการทดสอบ NT ระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน มีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำ และมีทีมงานคุณภาพ ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อน ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ทุกภาคส่วนร่วมกันวางแผนงานทางด้านการจัดการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน ตั้งแต่ระดับสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับรายบุคคล มีการวางโครงสร้างบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบและคู่มือแนวทาง การปฏิบัติงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการวางแผนเพื่อเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในอนาคต มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ จากการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โครงการสื่อสารผ่านเยาวชน คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภา มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก ร่วมกับสลากกินแบ่งรัฐบาล และสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ภาพความสำเร็จเหล่านี้ได้สร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่นในอนาคตคือวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านอมพายเป็นโรงเรียนแห่งความสุข สืบสานพระราชปณิธาน ผู้เรียนเป็นคนดี โดยครูคุณภาพ ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม